สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ ใส่เสื้อสีฟ้านะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันเป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปที่สองคลิปที่หนึ่งผ่านไปคือเรา นำเสนอเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดนะคะ ในราคาตัวละ150แต่ในคลิปนี้เราจะเป็นผ้าพันคอนะคะสีตะกอเพิ่งมาใหม่ล่าสุดแม่กีทอเพิ่งส่งมาให้นะคะ ในช่วงนี้เดือนนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะ อากาศร้อนแต่เราก็สามารถใส่ได้นะคะ เป็นผ้าพันคอไปฝากไปต้อนเป็นของฝากหรือเราขึ้นรถนะคะ เป็นห้องแอร์เราก็สามารถใส่ได้ ในราคาพิเศษนะคะ วันนี้เราจะมีพิเศษให้เลย เราจะมีพิเศษคือเราจะแถมกล่องให้นะคะผืนละ150แถมกล่องให้1ใบในช่วงเทศกาลสงกรานต์เดือนนี้นะคะวรดาจะจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เรื่อยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องฟังรายการโปรของวรดาดีๆนะคะ บางคนดูคลิปหลังๆแล้วจะมาเอาราคาปัจจุบันไม่ได้นะคะ ท่านต้องฟังคลิปต่อคลิปนะคะ เพราะวรดาจัดโปรให้นะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาวันนี้วรดาจะยกผ้าพันคอสวยงามมากนะคะสีตะกอผ้านิ่มนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ อันนี้วรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ ผ้าพันคอดูดีๆนะคะสีตะกอลายนิ่มมากนะคะ อันนี้วรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องปกติแล้ว250นะคะผืนละ250เราจะไม่ได้ลดนะคะ เพราะเราพิเศษให้แล้วนะคะ แต่วันนี้เรามีโปรให้ท่าน number 1นะคะ ตัวนี้ number 1นะคะ250 250นะคะ แต่เราจะให้กล่องพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ250เราแถมกล่องให้ท่านเลยนะคะห่อใส่กล่องเรียบร้อยสวยงามนะคะ250พร้อมกล่องนะคะ แต่วันนี้เนื่องจาก สินค้าของเรามีตรงหน้าปกทุกอัน250แต่ถ้าท่านไม่เอากล่อง เราพิเศษให้ท่านเลย230 บาทนะคะ แต่เราเป็นชุดนะคะ ชุดนี้250พร้อมกล่องนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ250พร้อมกล่อง number 1หากท่านต้องการแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ สินค้าเรางามมากตรงหน้าปกนะคะ number 1นะคะ250พร้อมกล่อง แต่ถ้าท่านไม่เอากล่องวรดาลดให้ท่าน20 บาทนะคะ โอเคนะคะ วันนี้สินค้าของเราสวยผืนเดียวกันนะคะ มีหลายลายนะคะ มีหลายผืนนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นผืนที่สองนะคะ number 2นะคะ number 2สวยงามนะคะ มีหลายผืนนะคะ number 2สวยจริงๆนะคะ เราก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะ number 2นะคะ250พร้อมกล่องเหมือนกันนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยวันนี้นะคะ คลิปนี้เนื่องจากใน แห่งเดือนแห่งความวันแห่งความรักคือปีใหม่นั่นแหละค่ะ บ้านเราเรียกว่าปีใหม่นะคะ รักกันมาเยี่ยมมายามกันนะคะ เป็นวันสำคัญของคนไทยนะคะ คือชุดนี้พร้อมกล่อง250แต่หากท่านไม่รับกล่องห่อถุงแก้ววรดาห่อให้ฟรีนะคะ แต่ก็ลดไป20 บาทนะคะ วันนี้เราให้พิเศษเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเราโอเคตรงหน้าปกนะคะ number 2นะคะ มีหลายผืนนะคะ สินค้าของเรามีหลายผืน หากท่านต้องการหลายผืนก็ได้นะคะ เอาไปเป็นคู่แฝดนะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีล้วนสวยเหมือนกันนะคะ สีตะกอผ้างามมากนะคะ สวยค่ะ เป็นสไลด์ two-tone เปลือกไม้นะคะ250พร้อมกล่องนะคะวรดายกให้เลยนะคะ ชุดนี้250นะคะขอยกเป็น number 3นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ number 3หากท่านไม่เอากล่องวรดาหักให้20 บาทนะคะ สินค้าของเราขายตรงหน้าปก อันนี้คือ number 3นะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมาอันนี้เป็น number 4นะคะ สีใกล้เคียงกันนะคะ แต่สไลด์3 two-tone ไม่เหมือนกันนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สไลด์จะลึกกว่ากันนะคะ สไลด์นะคะ เห็นไหมคะ สไลด์เปลือกไม้นะคะ อันนี้ number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านดูดีๆ เพราะลายแต่ละลายใกล้เคียงกันนะคะ แต่ไม่ใช่ลายเดียวกันนะคะ เพียง250 บาทนะคะ250 บาทแถมกล่องให้เลยนะคะ เอาไปฝากไปต้อนเป็นของขวัญช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีของคนไทยนะคะ ปีใหม่นะคะ ปีใหม่ของคนไทยนะคะ เดือนเมษาในวันสงกรานต์นะคะ ต่อมาเป็น number 5นะคะ ตัวนี้ก็สวย อันนี้มีผืนเดียวนะคะวรดาให้เรียนให้ท่านเลยนะคะ อันนี้มีผืนเดียวนะ สวยค่ะ ลายน้ำไหลนะคะ ลายน้ำไหล อันนี้มีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันไหนที่มีผืนเดียววรดาก็จะชี้แจงให้ท่านเลยนะคะ ว่ามีผืนเดียวนะคะ อันไหนที่มีผืนเดียววรดาก็ชี้แจงให้ท่านเลยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ อันนี้350พร้อมกล่องเช่นกันนะคะ250สิ250นะคะ พร้อมกล่อง250นะคะ สินค้าของเรามีจริงตรงหน้าปก number 5มีผืนเดียวนะคะ หากท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อน หากท่านใดเข้ามาช้าก็จะหมดนะคะ เพราะว่าวรดาขายหน้าร้านวันหนึ่งก็หลายผืนนะคะ ต่อมาตัวนี้เป็น number 6นะคะ ตัวนี้สวยค่ะ ตัวนี้เป็นลายยาวนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ ยาวจริงๆนะคะเนี่ยค่ะ250นะคะ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 6สวยค่ะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกตัวทุกผืนนะคะ การันตีได้เลย สินค้าเรางาม อันนี้มีหลายผืนนะคะ number 6แล้วก็จัดโปรให้ท่านเช่นกันนะคะ ชุดนี้250 บาทนะคะ250 บาทพร้อมกล่องนะคะ เพื่อเป็นของฝากของต้อนได้นะคะ หากท่านไม่เอากล่องวรดาก็ลดให้20 บาทนะคะลดให้20 บาทนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ250พร้อมกล่องนะคะ อันนี้มีหลายผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมีหลายผืนนะคะ หากท่านอยากได้หลายผืนก็โอเคนะคะ number 6นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 6นะคะ มีหลายผืนแท้แน่นอนเลยนะคะ number 6เป็นลายใหญ่นะคะ เป็นลายใหญ่นะคะ ต่อมาเป็น number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 7นะคะ ท่านดูดีๆนะคะ เป็นสายฝนน้ำไหลนะคะ number 7สวยงาม ลายนี้ก็มีอยู่ผืนเดียวนะคะ number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ 250 บาทพร้อมกล่องนะคะ250 บาทพร้อมกล่องหากท่านไม่เอากล่องก็ตัดออกไปให้20 บาทนะคะพิเศษเลยนะคะ250 บาทพร้อมกล่องนะคะ number 7มีพื้นเดียวนะคะ number 7นะคะ number 7นี่มีพื้นเดียวลายน้ำไหลท่านดูดีๆสวยงามมากนะคะสวยงามนะคะเป็นเอกลักษณ์ของสกลนครนะคะ ต่อมาตัวนี้ลายใกล้เคียงกันแต่คนละลายนะคะขอให้ท่านสังเกตดูดีๆนะคะ สังเกตดูดีๆเห็นไหมคะลายเปลือกไม้งามมากนะคะอันนี้เราจัดโปรให้พิเศษเลยนะคะ250พร้อมกล่องเช่นกันนะคะอันนี้ number 8นะคะสวยงามสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย number 8 250 บาทนะคะ250 บาทพร้อมกล่องลาย number 8ก็มีผืนเดียวนะคะมีผืนเดียวหากท่านต้องการ add cap โทรมาหาได้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหากท่านเข้ามาช้าเราอาจจะขายหน้าร้านหรือส่งให้ FC คนอื่นไปนะคะ ต่อมานี่เป็น number 9 number 9ก็สวยเป็นสีครามนะคะเป็นสีครามสไลด์ขอบอันนี้มีหลายผืนนะคะ number 9สินค้าของเราทุกอันทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะอันนี้ number 9วรดายกให้เลยนะคะ number 9สวยเหมือนกันครามแท้ของสกลนครข้อสำคัญเป็นครามสี่ตะกอครามสี่ตะกอจะเป็นครามเส้นเล็กและครามเนื้อนิ่มหอมหอมครามนะคะรับรองนะคะสินค้าวรดาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เรื่อยนะคะบางทีบางท่านก็แทบจะไม่ได้กำไรนะคะได้แต่ต้นทุนซื้อผ้าให้แม่กี่ทอนะคะแต่เราก็ภูมิใจนะคะที่ได้ ให้พ่อแม่พี่น้องถูกๆแล้วก็เราได้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ number 9นะคะ250 บาทพร้อมกล่องนะคะมีหลายผืนนะคะ number 9นะคะ number 9นี่มีหลายผืนนะคะหากท่านต้องการเอาไปเป็น tag team ใส่ด้วยกันฝากเป็นคู่เป็นคู่ก็ได้นะคะอันนี้ number 9นะคะ ต่อมาเป็น number 10นะคะ number 10ลายสายฝนนะคะพ่อแม่พี่น้องลายเอกลักษณ์ลายต้นตำรับของสกลนครนะคะลายสายฝนนะคะลายสายฝนเนื้อนิ่มผ้าสี่ตะกอค่ะ number 10นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการก็มีโอเคอยู่นะคะมีหลายผืนนะคะอันนี้เป็นลายสายฝนนะคะเป็นเนื้อครามแท้ของสกลนครนะคะเนื้อนิ่มเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเนื้อนิ่ม number 10นะคะ250พร้อมกล่องเช่นกันนะคะเราจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องช่วงเทศกาลนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะมีหลายผืนนะคะอันนี้ลายสายฝนนะคะ นี่ค่ะมีหลายฝนผืนอยู่นะคะอันนี้โอเคนะคะนี่มีหลายผืนนะคะท่านอยากได้กี่ผืนนะคะทักทายบอกกันมาเลยนะคะทักทายบอกวรดาได้เลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 10ผ่านไปนะคะตอนนี้เป็น number 11นะคะพ่อแม่พี่น้อง number 11ก็จะเป็นลายนี้นะคะเป็นสีร้วนมีขอบแต่ขอบคนละอย่างกับที่ยกไปแล้วนะคะสีงามเนื้อละเอียดนะคะสีงามเนื้อละเอียดนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนสินค้าเรางามนะคะ250พร้อมกล่องนะคะ number 11หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้กล่องไปฝากไปต้อนเป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกให้หลานหรือลูกหลานซื้อให้ปู่ย่าตายาย ห่อ แพ็กเกจไปเลยนะคะ250เท่านั้นวรดาขายพิเศษสุดๆแล้วนะคะปกติกล่องใบนี้ขาย30 บาทนะคะแต่อันนี้เราจัดแพ็กเกจให้เลยนะคะ250นะคะ250พร้อมกล่องแพ็กเกจไปเลยนะคะลดใส่ช่วงสงกรานต์ของเรานะคะสินค้าของเราโอเคนะคะ number 11นะคะ number 11ของเรา มีหลายผืนอยู่นะคะหากท่านต้องการนะคะอันนี้คือ number 11นะคะเป็นขอบสีขาวสวยงามนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านสวยจริงๆเพราะสินค้าอันไหนที่เราลดได้เราก็ลดหลั่นกันไปเลยนะคะต่อมาเป็น number 12นะคะเหมือนกันเลยแต่เป็นสีทองนะคะพ่อแม่พี่น้องดูดีๆนะคะเส้นคนละเส้นนะคะอันนี้เส้นสีทองนะคะอันนี้ number 12นะคะรู้สึกว่าจะมีผืนเดียวนะคะ number 12มีผืนเดียวนะคะหากท่านต้องการสินค้าหากท่านต้องการแคป add ไลน์โทรทักมาได้เลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหากท่าน add ไลน์ไม่เป็นให้โทรแล้วก็ทักเข้ามานะคะ number 12มีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องงามมากนะคะงามจริงๆนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะทุกผืนเรางามนะคะ ต่อมาเป็น number 13นะคะอันนี้ลายเปลือกไม้สวยเหมือนกันนะคะลายเปลือกไม้บางที่บางกลุ่มบางคนขายผืนนี้350พร้อมกล่องนะคะ400นะคะแต่เราขายในราคามิตรภาพ250พร้อมกล่องนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะจัดให้สุดๆเลยนะคะ number 13 250พร้อมกล่องนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้ท่านใดที่ต้องการเอาไปฝากไปต้อนเป็นของขวัญปีใหม่ช่วงสงกรานต์นะคะเป็นปีใหม่ของคนไทยให้โทรให้ทักเข้ามานะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าวรดาส่งไปถึงท่านแน่นอนนะคะโอเคนะคะช่วงนี้ไปรษณีย์ยังไม่หยุดเคอรี่ก็ไม่ได้หยุดนะคะยังส่งตามปกติแต่จะช้าหน่อยค่ะช่วงสงกรานต์เพราะว่าสินค้าอาจจะเยอะแล้วก็รถก็อาจจะเยอะเดินก็แทบจะไปกันไม่รอดแล้วก็วิ่งรถยิ่งหนักเข้าไปนะคะสินค้าก็ต้องล้าช้าเป็นเรื่องปกตินะคะขอให้ท่านวางแผนไว้ว่าท่านจะเอาอะไรท่านจะซื้ออะไรไว้ก่อนนะคะจะสะดวกกับการส่งและจะสะดวกกับการที่เรามอบให้ทุกๆคนนะคะในคลิปนี้เป็นผ้าพันคอสีตะกอผ้านิ่มผ่านไปแล้วนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องดูดีๆแล้วก็อยากได้ทักเข้ามานะคะหรือไม่เข้าใจให้โทรตามโทรถามวรดาได้หากวรดาไม่ได้รับก็ให้โทรอีกครั้งนะคะบางครั้งเราขับรถบางครั้งเราก็ไปออกกำลังกายนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพทุกคนสนุกสนานกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของคนไทยเราในวันที่ 13 นะคะ 13 14 15 นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะเข้ามาซื้อเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าครามนะคะอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะสวัสดีทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะขอบพระคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ